คำเตือนเด้อสูคลิปนี้บ่มีสาระเด้อมีแต่ความบันเทิงเท่านั้น มึงอยากดูก็ดูไม่ดูก็เรื่องของมึงนะทุกคน ดูแล้วก็สับตะไคร้ให้กูด้วยไอ้สัส
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Granny กันนะทุกคน แต่ Granny อันนี้เราไม่ได้มา เราจะเล่นเอาความเพื่อความบันเทิงเฉยๆ เราไม่ได้อยากจะหนีออกจากบ้านอะไร เราจะมาดูเราจะมาดูกันว่าในบ้านบาร์บี้ของคุณยายนี่มันมีอะไรบ้าง เราไปเริ่มกันเลยปิ้วนี่ ไม่ ฉันตื่นมาอยู่ ในบ้านบาร์บี้ของยาย <coughs> โอ้ my god ทุกอย่างคือเปลี่ยนไปมาก มีรูปมาด้วย Granny Barbie โอ้ my god บ้านแบบฟรุ้งฟริ้งมากเลยอ่ะทุกคน ที่นี่มีอะไรบ้าง รูปเหรอ อุ้ยกุญแจ ค่ะ คีย์ค่ะ ไหนขอดูยายหน่อย ยายอยู่ไหน ยายอยู่ไหน โอ้ยนี่มาแล้วมาแล้ว อู้ดูยายสิ ยาย โอ้ my god ยายคือบาร์บี้ บาร์บี้ที่ถือกระบอง ถ้าคิดว่ามาทันก็มาสิยาย ไม่เห็น ตรงนี้ล่ะมีอะไรบ้าง ยายอยู่ไหน โอ้โห รู้สึกลายตามากทุกคน สีมันฟรุ้งฟริ้งเกิน อ๋อ นี่น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่านะ น่าจะเป็นเวอร์ชั่นเก่า โอ้ นี่บ้านหมานะเนี่ย ขนาดบ้านหมายังฟรุ้งฟริ้ง ว้าว ฟรุ้งฟริ้งกระดิ่งแมว โอ้ ดูสิทุกคน ฮะ อะไรเนี่ย เราไม่เข้าใจ อู้ ตรงนี้มีกระบอกปืนด้วย ว้าว หรูขึ้น อู้ ทำไมเหนืดจังอะ เหนืดมาก ฟรุ้งฟริ้งกระหลิ่งแมว ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมเราดูไม่ออกเลย มันมีแต่ที่แปลกๆ ก็ต้องไขตรงนี้ โอ้ อันนี้น่าจะเป็น อันนี้เป็นกุญแจปืนธนู เราก็ไปหาปืนธนู ยายมาแล้วหรือยัง ยังไม่มา ยายยังไม่มา เราก็จะมาทางนี้ก่อน เราคิดว่าเราน่าจะออกไปได้นะ เพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันเล่นง่ายอยู่ เวอร์ชันเก่ามันเล่นง่ายอยู่ โอ้โห บ้านแบบฟรุ้งฟริ้งมาก ทำไมไม่มีอะไรเลยอะ ปืนธนู ขนาดปืนธนูยังฟรุ้งฟริ้งอ่ะ คิดเอา ตรงนี้ล่ะ มีอะไรบ้าง โอ้ ตุ๊กตา อุ๊ย ที่ตุ๊กตาไม่ฟรุ้งฟริ้งอ่ะทุกคน ทำไมยายไม่มาสักที ยายไม่มาสักที อยู่ไหนเนี่ย ขอยิงธนูก่อน อ้าว ฮะ ลูกปืนอยู่ไหน อ๋อ นี่ไง เรื่องเก่าที่ยังไม่ทันได้อัปเดตอะไร เว้ย อุ้ย ทำไมยาย อุ้ย ยายจะมานำหาแบบนี้ มาแล้ว มาแล้ว ยายมาแล้ว ขึ้นไป อู้ บ้านอย่างฟรุ้งฟริ้ง เข้าไป โอเค มาแล้วหรือยังจ้าคุณยาย อุ้ย อ้าว อ๋อ เข้าใจแล้ว เกมนี้มันบั๊กทุกลิงกระหลิ่งแมวมาก ดูสิ เธอดูสิ บาร์บี้ เต็มไปหมดเลย สงสัยเจ้าของบ้านหลังนี้ เจ้าของเกม อุ๊ย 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 วาร์ปได้ด้วย เถื่อนมาก สงสัยเจ้าของเกมที่สร้างเกมนี้ขึ้นมา น่าจะชอบบาร์บี้มาก ก็เลยทำเกม Granny ออกมาเป็นบาร์บี้ ในรหัส หวังว่ายายจะไม่มานะจ๊ะ เฮ้ย อยู่ตรงนี้ อ้าว อีสัตว์ มึงมาตอนไหน อยู่ไหน รหัสฉันอยู่ไหน เธอรหัสฉันอยู่ไหน อีแก่นั้นมันจะมาหาฉัน วิ่ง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 อีสัตว์ปืนเกือบไม่เห็น โอ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว อีสัตว์ฟาดไกลมาก ยายฟาดไกลมาก งงอ่ะทุกคน ยืนเป็นสี่ห้า โอ้มาแล้ว มันมาอีกแล้ว อีห้าขวนี่มาอีกแล้ว ไปไปไป เออ โอ้ my god มันฟาดยิ่งฟาดไกล โอ้ my god มันทะลุมันนี่เลยเหรอ ออกมานี่สิ โอ้มาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว มันสิฟาดกูไกล มันสิฟาดกูไกล ออกไปออกไป โอเค โอ้โอ้อย่าสิมา อย่ามานะ อย่ามานะ โอ้ มันมาแล้วโอ้ยทุกคน เอาเก็บไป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 มากเวอร์ชันเก่านี่คือโหดมาก โหดพิลึกมาก จะลงมาไหมวะ อย่าลงมานะ คนยิ่งฟาร์มอยู่ ไม่มีอะไรอ่ะ ตรงนี้ โอ้ my god โอ้ my god เข้าไป โอเค ต่อไปเราต้องไปเอาปืนธนูของเรา แล้วก็มายิงเอา ไปยิงเอา โอ้โห ปิดประตูใส่หน้าตัวเอง โอ้โห ติดอีก โอ้โห คุณภาพดีจริงๆเกมนี้ โอ้โห โอ้โห ติด จบแล้วทุกคน จบแล้ว เอ้ย ยังไม่จบ โอ้ย หยิบก็ไม่ได้อีก โอ้โห เกมคุณภาพดี เออ นี่ไง ออกมาแล้ว อ้าว ออกที่ไหน ออกที่ไหน โอ้โห โอ้โห ใครก็ได้ช่วยหน่อย โอ้โห เกมคุณภาพคุณภาพดีจริง
ผลสรุปเราออกจากบ้านบาร์บี้นี่ไม่ได้ เพราะว่า เพราะว่า เราติดเมื่อกี้ แล้วเราก็ออกไม่ได้ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะทุกคน เอาความหาความนี้นะ อย่าดราม่าฉันนะ พวกเธออย่าสิมาม่าฉันนะ แล้วก็ติดตามฉันด้วย บ๊ายบาย ขอบคุณที่มาดูถึงตอนนี้นะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็กดไลค์ กด subscribe บ๊ายบาย ชิว